ยะซอง สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่บ้านนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะหนูจะมาตำน้ำพริกให้พี่น้องหรือว่า FC ดูนะคะ ซึ่งก็จะใช้ผักนะคะที่พี่น้องอาจจะรู้จักแล้วก็คุ้นเคยนะคะ ที่นำมาใช้ในการทำกับข้าวเนาะ แล้วก็มีผักบางชนิดนะคะ ที่พี่น้องอาจจะไม่เคยรู้จักแล้วก็ไม่เคยเห็นนะ ต้องเป็นคนดอยเท่านั้นนะคะ ถึงจะรู้จักหรือว่าเห็นผักชนิดนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าผักที่หนูจะนำมาตำน้ำพริกในวันนี้นะคะ ก็อาจจะมีทั้งผักนะคะที่พี่น้องหรือว่า FC รู้จักด้วย แล้วก็มีทั้งผักที่พี่น้อง FC หลายๆท่านนะคะ ไม่รู้จักนะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันค่ะว่าวันนี้นะคะ น้ำพริกที่ตำเนี่ยเราจะต้องใช้ผักอะไรบ้างนะคะ ไปเราไปดูด้วยกันเลยค่ะ ค่ะ ผักที่เราจะนำมาตำน้ำพริกในวันนี้นะคะ ก็จะมีผักที่พี่น้องรู้จักดีนะคะ ตัวนี้ก็จะได้แก่อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นผักกำปืออะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้พี่น้องรู้จักดีนะ แล้วก็คิดว่าหลายๆคนนะคะ คงเคยใช้ผักตัวนี้แล้วนะคะ ไปนำไปทำพวกต้มจืดหรือว่าเรานำไปใส่พวกข้าวต้มอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกำปือนะ ก็เป็นผักที่แบบเราสามารถหาได้แบบตามที่ขายของเนาะ ที่เขาขายเป็นพวกผักอะไรประมาณนี้ ตัวนี้จะหาได้ง่ายนะคะ แล้วก็ตัวที่สองนะคะ คิดว่าพี่น้องนะคะ คงเคยใช้บ่อยๆ หรือว่าเรารู้จักกันดีเนาะ ตัวนี้ก็คือผักชีนะคะ อันนี้จะเป็นผักชีเลยนะ ผักตัวที่สองเนาะ ที่เราจะนำมาตำเนาะ อันนี้ก็จะเป็นผักชีนะ ก็ตัวนี้ทุกคนอาจจะรู้จักดีนะคะ ก็เป็นผักชีนะคะ ผักชีเลย แล้วก็ผักตัวที่3นะคะ ที่จะนำมาตามรวมกันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เนาะ นี่ ตัวนี้นะ ตัวนี้คิดว่าตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นคนดอยจริงๆเนี่ยจะรู้จักนะ ตัวนี้นะคะ แต่ถ้าไม่ใช่คนดอยเนี่ยเราจะไม่รู้จักผักตัวนี้นะ เนี่ยผักตัวนี้หนูไม่รู้จักนะว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะคะ แต่ว่ารู้แต่ภาษากะเหรี่ยงเนาะ <laughs> เขาเรียกว่าผัก ผัก เอหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ผักเอหรืออะไรประมาณนี้อันนี้เป็นภาษากะเหรี่ยงเนาะ อันนี้ภาษากะเหรี่ยงนะแต่ว่าภาษาโม้ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่ายังไงด้วยนะคะตัวนี้ถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนดอยนะคะหรือว่าเราอยู่ บนดอยนี่ก็ พี่น้องที่เป็นคนดอยเขาจะรู้จักกันดีนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะนำไปตำน้ำพริกนะคะหรือว่าไป กินสดๆก็ได้นะคะอันนี้ ก็คือเขาจะมีลักษณะนี้ถ้าเป็นใบด้านล่างจะเป็นประมาณนี้นะคะแต่ถ้าใบด้านบนจะ สีแบบนี้นะคะเขียวๆแบบนี้เลยตัวนี้กลิ่นของเขาจะหอมมากๆเลยนะคะ ปกติก็จะนำไปตำน้ำพริกก็ได้นะคะหรือว่าไม่งั้นเราก็จะนำไป กินสดๆก็ได้นะคะตัวนี้กลิ่นของเขาจะหอมมากๆเลยนะคะอันนี้ถ้า FC ทั้งหลายนะคะที่ดูอยู่แล้วก็รู้จักนะว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าผักอะไร ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะอันนี้ก็คือรู้จักแต่ภาษา กะเหรี่ยงอย่างเดียวนะคะเดี๋ยวเราจะนำน้ำ ผักทั้ง3ชนิดนี้นะคะนำมาตามน้ำพริกรวมกันนะคะว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ ก็ พริกที่เราจะนำมาตามนะคะก็อย่าเอาแบบ เผ็ดเกินไปนะคะก็ เอาประมาณแค่นี้นะคะใครที่อยากกินแบบเผ็ดๆก็สามารถแบบ เอาพริกเยอะๆก็ได้นะคะก็คือตามแบบง่ายๆเนาะอันนี้เป็นพริกนะเอาแค่ไม่กี่เม็ดแหละเพราะว่าปกติหนูไม่ชอบกินเผ็ดนะ จะกินแบบ ไม่ค่อยเผ็ดอะค่ะคนไหนที่ต้องการกินแบบเผ็ดๆก็สามารถแบบใส่พริกเยอะๆได้เลยนะคะแล้วก็ตามไปด้วย เกลือนะคะเกลือก็เอาแบบ เล็กน้อยนะคะ แล้วก็มี ผงชูรสด้วยนะคะอันนี้นะคะ ก็จะตาม ประมาณนี้แล้วก็จะ ไม่ใส่พริกเยอะนะจะใส่ประมาณนี้แต่ถ้าใครที่ดูอยู่นะคะ อยากกินแบบเผ็ดๆนะคะก็สามารถแบบใส่พริกเพิ่มได้นะคะอันนี้เดี๋ยวเราจะตามพริกให้มันแบบ ละเอียดก่อนนะคะก่อนที่เราจะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยตามไปด้วยผัก อะไรประมาณนี้นะคะนี่ ต้องตามพริกให้ละเอียดก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยตามไปด้วยผัก3ชนิดนะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกของคนดอยนะคะที่เขานิยมกินกันนะคะ ค่ะหลังจากที่เราตำพริกนะคะ ให้ละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผักนะคะ3อย่างนะที่บอกให้พี่น้อง FC ดูตั้งแต่ต้นนะคะ ก็คือ ผักกำปือ ผักชี แล้วก็ผักเอลื้อนะคะ3ชนิดนี้ลงไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะนำมาตำนะ ก็คือผักตัวนี้เราก็ล้างให้สะอาดแล้วก็ซอยเรียบร้อยแล้วนะคะ มาใส่ผักเลย ใส่ทีละอย่างนะคะลงไปนะคะ ใส่ทีละอย่างลงไปนะคะ แล้วก็ตำนะคะ ก็คืออย่าใส่แบบ เยอะเกินไปเนาะเดี๋ยวตำได้ไม่ละเอียดนะคะ ก็คือใส่ทีละอย่างไปแล้วก็ ค่อยๆตำนะคะ ถ้าละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะ ใส่ ผักตัวอื่นลงไปนะคะ ละเอียดหรือยังคะ
ละเอียดแล้วค่ะ
ละเอียดแล้วนะ ก็ตามไปด้วยผักตัวอื่นนะคะ มา ตามไปด้วยผักตัวอื่นนะ อันนี้เป็นผักตัวที่2แล้วนะคะ อันนี้ก็ใส่ผัก2ชนิดลงไปแล้วนะคะ ต่อไปก็จะตามไปด้วยผักชนิดที่3นะคะ อันนี้เราจะตำน้ำพริกเหมือนแบบ ของคนดอยเลยนะคะ แล้วก็ถ้าพี่น้อง FC ทั้งไหนนะคะที่เป็นคนดอยแล้วก็ดูอยู่ก็ สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะว่าผักไอลื้อนะคะ สามารถนำไปทำอะไรได้บ้างนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ หรือว่าถ้าพี่น้องคนไทยทั้งไหนนะคะที่ดูอยู่แล้วก็รู้จักผักไอลื้อนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะคะ เพราะว่า อย่างที่หนูบอกนะคะ ชื่อ ภาษาไทยนี่ไม่รู้จักนะ แต่รู้จักแต่ภาษาปากยอนะคะ นี่ อันนี้เราจะนำมาตามรวมกันนะคะ หลายๆ อย่างเลยนะคะ ก็จะมีพริก มีผัก3อย่างนะคะ ก็คือตามให้ละเอียดนะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมากินกันเนาะว่าน้ำพริกของเรามีรสชาติเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะน้ำพริกที่เราตำในวันนี้นะคะ ก็ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะมีลักษณะประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันนะคะ นอกจากจะมีน้ำพริกแล้วเราก็ยังมีผักนะคะ ก็จะเป็นผักกาดขาวนะคะ ผักแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็มี ปลาแห้งๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันในวันนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันเนาะก็คือกินกับน้ำพริกดอยเลยนะคะ ที่ หนูตามในวันนี้นะคะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ น้ำพริกที่เราตามในวันนี้นะคะ เวลาที่เรากินลงไปเนี่ยมันจะ มีผักเนาะผักไอลื้อนะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้แบบน้ำพริกของเรามันจะมีแบบ เย็นๆเนาะ ก็คือเวลาเรากินลงไปที่ปากเนี่ยมันจะรู้สึกว่า มันจะเย็นๆนะคะ แล้วก็ ความหอมของผักชีผักกำปึงอะไรแบบนี้นะคะ ก็อร่อยดีค่ะ อร่อยไหมคะ วันนี้กินข้าวกับคุณแม่
อร่อยค่ะ
อร่อยเนาะ วันนี้กิน น้ำพริก ของคนดอยเลยนะคะ ค่ะก็ คลิปนี้นะคะก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกัน ในคลิปต่อๆไปค่ะ